ขี้ยาเวลาจะเอาไปใช้งานเวลาพอกตะกรุดเนี่ยต้องเอาไปต้มเคี่ยวก่อนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือมีกระบอกสำหรับ รสชาติมันก็จะค่อนข้างจะฝาดๆนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมช่อง me ซะป๊ะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ บรรยากาศยังคงเป็นในป่านะครับเนาะผมพยายามจะลงคลิปให้ได้ สัปดาห์ละ4วันนะครับ นั่นก็คือวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับ พยายามจะลงได้ให้4วันนะ ถ้ามีเวลานะครับ ความจริงก็ปลีกตัวมาทำคลิปนี้ค่อนข้างที่จะเวลาน้อย แต่ว่าอย่างใดก็จะพยายามทำคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คุณผู้ชม เข้าป่ามารอบนี้นะครับ มันมีเหตุการณ์ก็คือ เราจะเข้าไปหาผลไม้ในป่านะครับ มีความบังเอิญเกิดขึ้น ซึ่งความจริงแล้วมันก็เป็นความรู้ในทางทฤษฎีอยู่แล้วเนาะ คือผลไม้ในป่านะครับ มันสามารถแก้ไอแก้เจ็บคออย่างได้ แต่เปิ้นใจเข้าในพิกัดยานะครับ แต่รอบนี้มันเป็นประสบการณ์ตรง ก็คือเบสนะครับ มันไอเนาะ มันไอมาหายได้หลายๆวันนะครับ เอาซื้อยาแก้ไอแบบยาแผ่นปัจจุบันอย่างต่างๆ เอามาให้กินก็มาหายนะครับ กินไปหลายอย่างขนาด แล้วก็นอนกลางคืนเวลาอากาศเย็นน่ะจะไอมาก พอดีผมเก็บผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ไปวางไว้ที่โต๊ะในบ้านเนาะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้กินนะครับ พอมันกินยาต่างๆมาหายปุ๊บ ก็เลยลองเอาผลไม้ชนิดเนี่ยให้เบสกิน ปรากฏว่าแค่วันเดียวนะครับ อาการไอดีขึ้นแล้วก็2วันก็หายขาดเลยครับ ก็มาเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ แต่สมุนไพรเนี่ยมันมีข้อเด่นของมันอย่างก็คือ บางคนก็กินถูก บางคนก็กินบ่ถูกนะครับ แล้วแต่ธาตุคนเนาะ แล้วเราไปดูกันว่าในวันนี้เราจะไปหาผลไม้ชนิดใดไปกันเลยครับ ในป่านะครับ เวลาเราเดินไปเนี่ยในทุกระยะมันจะมีต้นไม้บางต้นเนี่ยจะถูกพันด้วยเถาวัลย์นะครับ เป็นออกมาสวยงามอย่างนี้เนาะ แต่บางคนดูก็มองว่ามันน่ากลัวนะครับ เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในนิยายผจญภัยบางเรื่องเนาะ อย่างเช่นเพชรพระอุมาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครเคยอ่านเนาะ ถ้าใครเคยอ่านเพชรพระอุมานี่แสดงว่าอายุท่านมาน้อยแล้วนะครับ <laughs> ประเดี๋ยวเพิ่นก็ทำเป็น YouTube เป็นอะไรอย่างเนาะ สามารถฟังนอนฟังเอาก็ได้นะครับผมไม่ต้องอ่านละ ตรงนี้มันเป็นจอมปลวกนะครับคุณผู้ชม เป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ โอ้ ผมเห็นรู้สึกว่าข้างบนมันมีแมลงบินอยู่เยอะมากเลยครับ ซึ่งแมลงชนิดนี้ก็คือ ชันโรงดินนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปพอ แต่ว่า ตอนแรกผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเพราะว่านี่ครับ มันมีร่องรอยของเจ้าบ้านที่มาขุดเปิดดูหอยของแมงมันเนาะ นี่นะครับ บางคนที่บ่ได้ดูเปิ้นฮ้องว่าดูหอยไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะครับ เปิ้นก็จะมาเนี่ยมาเปิดดูซุ่มๆดูนะครับ ถ้าเปิดหน้าดินปุ๊บแล้วถ้ามันเจอ หอยกินหรือว่าโพรงของแมงมันเนี่ยก็จะถือว่าโชคดีเลยนะครับผม แต่ว่าทีมงานของเขานี่ส่วนมากจะ มา ระบุเป้าหมายไว้ตั้งแต่หน้าฝนเนาะ คือมาดูว่ามันออกจุดไหนแล้วก็ทำเครื่องหมายแล้วก็ทำเปิ้นฮ้องว่าลายแทงไว้นะครับ พอ หน้าฮ้อนนะช่วงเนี้ยช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยเปิ้นก็จะมาขุดเอานะครับผม นี่คือรังของมันนะครับ คุณผู้ชมฮะก็ นะครับชันโรงดินหรือว่าภาคเหนือมันฮ้องว่าขี้ย้านะครับ หรือว่าขี้ ถ้ามันเป็นเหนียวๆเนาะอันนี้ให้ขี้ต่างนี้เอาขี้ย้าครับตัวมันใหญ่ ถ้าขี้ต่างนี้มันจะน้อยหน่อยเนาะ มันก็โอ้มันแกบอะไรอย่างแม่นะครับเนี่ยบินไปละ นี่คือแมลงที่สร้างรังอยู่ในดินนะครับ ซึ่งรังของมันสามารถเอาไปทำเป็นพอก ตะกรุดเครื่องรางของขลังได้เนาะหรือว่า คนที่เปิ้นสีซอนะครับ หรือว่าสีสล้อเนี่ย เวลาสายมันบักให้ดังเนี่ยเปิ้นก็จะเอา ตัวเนี่ยครับเอาตัวหังของมันนะครับ เป็นขี้แง้นี่นะ เอาไปถูกับสายของซอหรือว่าสล้อเนี่ย ก็จะทำให้ไม่ใช่ถูกับสายถูกับตัวสีมันนะครับ ไม้ที่เปิ้นเอาสีสล้อสีซอนั่นนะ มันก็จะดังขึ้นโอ้แต่ว่า โอ้เยอะเลยครับ จอมปลวกอันนี้เยอะเลยครับแค่อันนี้แค่จอมเดียวนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูก่อน แม่มันก็บินไปบินมาอยู่นะ มันจะมีสองอย่างนะครับ คือขี้ต่างนี้นี่มันจะเหนียวๆหน่อยแต่ขี้ย้านี่หังมันจะแข็งนะครับ ดูจากลักษณะของแม่มันเนาะความโตของแม่มัน นี่ อันนี้รังที่สองนะครับ มันก็หังน่าจะหังเดียวโอ้ นี่ครับ สามคุณผู้ชม สี่ครับ อันที่เป็นปล่องขึ้นมาเนี่ย เข้าใจว่ามันทำขึ้นมาเพื่อป้องกันเวลาฝนตกนะครับ เพื่อน้ำจะได้บ่ท่วมรังมันเนาะเพราะว่ามันมีปล่องขึ้นมา อันนี้คือที่หักมาแล้วเนี่ย อันนี้ที่มันหักออกมานะครับ เหมือนขนมโอโจ้ <laughs> นะครับ อันนี้คือที่หักออกมาแล้วเนาะ โอ้ ดูนี่ครับ อ๋อ มันมีรังใหญ่อยู่ตรงไหนลูก แม่มาคนเดียวเดี๋ยวเวลาเจอพงอย่างนี้ผมก็บ่กล้าเข้าไปชะโงกดูเยอะนะครับ ผ่านมากันนะ <laughs> มันเป็นพง โอ้ นี่ครับรังใหญ่มันอยู่นี่คุณผู้ชม นี่โอ้ยใหญ่เยอะขนาดครับ ข้างในอ่ะ แต่เราจะบักคุยมันเนาะเพราะว่าเราจะบ่ได้ยังไม่ได้ใช้งานมันเถอะนะครับ ปล่อยไว้นี่ก่อน อันนี้รังใหญ่มันอยู่ในโพรงใหญ่นะครับ บนยอดจอมปลวกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะดูครับบริเวณรอบๆนี่ มีแมงนี่เพียบเลยนะครับ นี่อีกหนึ่งรังครับ ยอดมันนะ ผมว่าใต้ดินน่าจะเป็นรังเดียวกันนะแต่ว่าหูออกมันเยอะนะครับ อันนี้ที่ห้าเนาะ อันนี้หกนะครับ แล้วก็ปูนไกลๆนะครับ ปูนเจ็ดนั่นก็ อันนั้นรังที่เจ็ดนะครับผม ซึ่งดูจากสายตานี่ก็น่าจะมีประมาณ ปล่องของมันเนี่ยมันมีประมาณสักโอ้8ครับ ประมาณ8รังนะครับปล่องของมันอะ9ครับคุณผู้ชม นี่9รัง โหล่างเนี่ยครับโอ้นับไหวแล้วน่ะ อันนี้10นะครับ อันนี้ยอดมัน นะฮะก็อันนี้10นะครับ คงจะบันับแล้วครับมันเยอะเกิน แมลงขี้สูด ชันโรงดิน หรือว่าขี้ตังนี ขี้ตังนีนี่มันจะเหนียวๆเนาะ ขี้ย้านี่มันจะแข็งๆ ขี้ย้าเวลาจะเอาไปใช้งานเวลาพอกตะกรุดเนี่ยต้องเอาไปต้มเคี่ยวก่อนนะครับกับน้ำมันสนเนาะ ตกใจหมดเลยครับนึกว่าอย่ามาห้อยลงมานี่ <laughs> สยองขวัญนะมาคนเดียวนี่บางทีสะดุ้งกันนะครับแม่ ตกใจหมดเลย นี่คือต้นไม้ใหญ่ที่ถูกพันด้วยเถาวัลย์ครับ เนี่ยครับลักษณะของเถาวัลย์นะครับคุณผู้ชมนี่ผมพอ อันนี้ต้นมันอยู่นี่นะครับเนี่ยมันจะออกจากดินมาเนี่ย พอมันโตขึ้นนะครับมันก็จะพันกันขึ้นมาอย่างนี้นะ พันกันขึ้นมาเรียบร้อยน่ะ มันจะชูช่อครับชูยอด เถาของมันเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ชูขึ้นปุ๊บพอลมพัดมาปุ๊บถ้าเพิ่นฮ้องว่า ลมพัดยอดมันไปเกาะต้นไม้ไหนนะครับมันก็จะเกี่ยวไว้ซึ่ง ในของเถาวัลย์เองอ่ะเครือมันจะซักๆนะครับ พอมันได้เกาะน้อยเดียวอ่ะนะครับทีนี้พอมันเจริญเติบโตปุ๊บมันก็จะเริ่มพันต้นไม้นะครับพันต้นไม้เรื่อยๆเรื่อยๆจนอายุมันเติบโตใหญ่เข้าใหญ่เข้าใหญ่เข้ามันก็จะ บางตี้นี่ฮัดต้นไม้จนตายเลยก็มีนะครับเนาะแล้วเถาวัลย์นั่นก็ยืนต้นอยู่อย่างนั้นนะครับ มันมีไม้ไผ่นะครับคุณผู้ชมที่ชาวบ้านตัดทิ้งไว้เนาะ ส่วนปลายนี่น่าจะอ่อนเกินไปเพื่อเลยมาเอานะครับมันอาจจะเล็กเกินไปเนาะแต่ผมจะตัดเอานะครับเพื่อเอาไปใส่เวลาเอาไปเก็บผลไม้นะครับผม ไม้ไผ่ผมจะใช้3ป้องนะครับคุณผู้ชม1ป้องล่างนี่เราจะใช้เป็นภาชนะที่เอาใส่ผลไม้นะครับเนาะแต่ว่าเราไม่ต้องตัดขาดนะครับถากให้มันใช้1ส่วนนะครับก็คือป้องแรกเนี่ยและแหม2ป้องเนี่ยเราจะถากให้มันเรียวลงแล้วก็จะทำเป็นตอกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะใช้งานแบบไหนนะครับผม เราก็ทำคล้ายๆตอกนะครับ เลาะให้มันบางเนาะ พยายามเอาผิวมันไว้นะคุณผู้ชมผิวไม้ไผ่นะเพราะว่าผิวมัน ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ ก็เลาะให้มันบางที่สุด ปึ๊บ ถากให้มันเล็กที่สุดนะครับ แต่อย่าเล็กจนขาดนะมันได้ เนี่ยเขาก็ ตัด นะครับ ให้มันเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ถากเยื่อตรงกลางนะครับออก ระวังผิวมันบาดมือนะครับ เหลา ให้มันเหมือนตอกเลย เหลาผิวมันออกนะครับ ป้องกันอันตรายที่มันจะบาดเขาได้เนาะ เหลาให้บางครับคุณผู้ชม เหมือนตอกเลย เป็นไปได้นะครับเหลาให้มันเหลือเฉพาะผิวมันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้สะดวกเวลาเรา จะทำเป็นเชือกเนาะ แต่ในขณะที่เราเหลาไม้นะเราก็ต้องระวังมือเนาะ เพราะว่าผิวไม้ไผ่น่ะมันค่อนข้างที่จะคมนะครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับผมเมื่อได้เราได้ตอกอย่างใช้สันมีดนะครับทุบเลยครับ นี่คือมันเป็นเหมือนเชือกนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นเหมือนเชือกนะครับผม ถ้ามันริ้วยากแสดงว่าตอกเฮามันยังหนาไปอยู่นะครับ ต้อง เหลาให้มันบางแหมหน่อยแต่อันนี้นี่พอดีแล้วครับ ริ้วเรื่อยๆนะครับผม หมุนๆให้เป็นเกลียวนะครับ แล้วก็มัดเข้าไป กินเวลาไปประมาณเกือบ10 นาทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับการทำภาชนะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคือมีกระบอกสำหรับเราจะทำไว้ใส่น้ำแต่ถ้าใส่น้ำต้องเหลือให้มันเป็นถังข้อนี่นะครับแล้วเจาะไปแค่ประมาณหูเท่านิ้วมือเนาะเพราะว่าเวลาเราเดินป่าเนี่ยน้ำมันจะได้บักกระชอกนะครับเราเอาไม้ใบไม้ อุดไว้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เอาไว้ใส่ผลไม้เราก็เปิดปากกว้างๆหน่อยเนาะ นึกภาพออกครับ นี่นะครับแล้วก็เราเอาตัวมันเนี่ยเอาไม้ไผ่ตัวมันเนี่ยทำเป็นเชือกในการคล้องแขนนะครับ แล้วเราเดินไปไหนไปไหนเขาเก็บปุ๊บเขาก็เอาหยอดใส่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะครับถ้านึกภาพออกเนาะ ตัดตูดนะครับแล้วก็หนึ่งป้องเนี่ยจะทำให้มัน slope ไหมนะครับเนาะ และแหมสองป้องเนี่ยเขาจะเหลาให้มันเลี้ยวเล็กเหมือนตอกไม้ไผ่นะครับแล้วก็เอาสันมีดนะครับตุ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 บให้มันเปิ้นฮ้องว่าให้มันอ่อนเนาะ แล้วก็ความจริงต้องอ่อนกว่านี้นะครับเนาะมันจะได้ ริ้วงามเนาะแต่เราไม่ต้องการความสวยงามนะครับเพราะว่าเราใช้แค่ครั้งเดียวนะครับเนาะรอบต่อไปเราไปหาอย่างที่อื่นเราก็บอกเอาไปตัวนะครับเพราะมันหนัก เวลาเราไปที่อื่นเนี่ยสัมภาระของเราควรจะเบาที่สุดนะครับพอใช้ครั้งเดียวแล้วก็ถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้เราก็ทำใหม่นะครับ นี่ครับก็ ประมาณนี้ นี่นะครับแล้วก็มัดเข้าไป แล้วก็คล้องแขนแบบนี้นะครับ คล้องแขนแบบนี้ เก็บผลไม้เขาก็เก็บหยอดเก็บหยอดแต่ระวังผิวมันนะพยายามเก็บผิวให้มันดีๆถ้ามันคมเนี่ยมันอาจจะบาดเราได้นะครับผมไปเก็บผลไม้ต่อ รู้สึกว่าต้นมันน่าจะมีแต่มูนี่นะครับคุณผู้ชม ต้นผลไม้ที่ผมตามหานะครับ ต้องดูยอดมันว่าต้นไหนถ้ามันมีลูกนะครับ เจอแล้วครับผมนี่ ร่วงเต็มใต้ต้นมันนะครับร่วงเต็มเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับ เจอแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ไงที่เราตามหานั่นก็คือบันนะนะครับผม คนไทยเพิ่นฮ้องว่า ลูกสมอเนาะ นี่ครับเพียบเลย เก็บใส่นะครับใส่กระบอกที่เราเตรียมไว้นะครับ เลือกเก็บเอาเฉพาะที่มันสวยๆนะครับบางอันแมงมันมากินเนาะอีเห็นเนี่ยมันมากินแล้วนะครับ เราก็เลือกเอาเฉพาะอันที่มันแข็งๆนะครับ คือแสดงว่ามันกำลังร่วงใหม่ๆเนาะ ถ้ามันนุ่มๆนะแสดงว่าร่วงหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็อันที่มันมีฮอยแทะของแมลง หรือว่าฮอยแทะของสัตว์ป่านะครับเช่นอีเห็นเนี่ยเราก็บ่เอาเพราะว่าบางทีเราบ่รู้ว่าปากมันเป็นเชื้อโรคอย่างพ้องเนาะ ครับผมได้มาพอสมควรนะครับ ที่เหลือเอาทิ้งไว้ให้สัตว์ป่ากินเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างที่ลำธารนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคอย่างติดอยู่ก็ได้เนาะแต่ปกติ เขาแค่เอามือลูบๆก็กินนะครับ <laughs> เวลาเดินป่าแต่รอบนี้โอเคว่าเวลามันเยอะเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ลำธารแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผลไม้ป่าหรือบะนะนะครับ ภาคกลางเพิ่นฮ้องว่าสมอเนาะซึ่งมันแก้ไอเนี่ย เต้าที่ใจนะครับ มันได้ผลดีมากครับ กินแค่วันสองวันนะครับอาการเจ็บคอและไอของเบนน่ะ มันหายไปเนาะแต่ ข้อจำกัดของสมุนไพรก็คือ มันถูกโรคเป็นบางธาตุ บางคนนะครับแต่บางคนก็บ่ถูกเนาะแต่ผมคิดว่าสมอนี่น่าจะใช้ได้ดีกับทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่อาการระคายคอแล้วก็ไอเนาะมันไม่ใช่เป็นโรคที่เกิดจากภายในเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปลองกันนะครับอันนี้นี่ประสบการณ์โดยตรงนะครับผมเลยเอามาบอกต่อกันนะครับถ้าชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็แชร์ไปให้คนอื่นพอเยอะๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่ลำธารกันครับครับผมคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะครับว่า สมุนไพรเนาะแก้ไอเนี่ย ความจริงแล้วมะนะนี่จัดอยู่ในสมุนไพรตีผลาหรือว่าตีผลานะครับพิกัดตีผลาเนาะก็คือ3อย่างมันจะมีมะขามป้อมแล้วก็มะนะแล้วก็มะแหนนะครับนั่นก็คือ มะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภกนะครับถ้าจำมาผิดนะหรือว่าถ้าผิดไปก็ท่านผู้รู้ก็เข้ามาแก้ไขให้ตัวนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาเก็บเอานี่นะครับมะนะหรือว่าสมอนะครับ เดี๋ยวเอามาล้างน้ำก่อนเนาะ เอาไปกินกับเกลือก็ได้นะครับแก้ไอแก้อย่างนะครับผม นี่นะครับ รสชาติมันก็จะค่อนข้างจะฝาดๆนะครับฝาดๆแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยเนาะ ซึ่งมันก็จะสรรพคุณของมันนะครับก็จะทำให้แก้ไอแก้ระคายคอเนาะแก้เจ็บคอนะครับได้ดีอันนี้ประสบการณ์ตรงนะครับพอดีเอาให้เบสกินแล้วมันหายเนาะ แล้วก็ความจริงแล้วในทฤษฎีมันก็เป็นไปตามนั้นนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวเนอร์แล้วก็ ไปติดตามดูคลิปหน้านะครับว่าเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาฝากคุณผู้ชมต่อหรือไม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อะไร ลาตู้กับมาสองมั่งสองมั่ง。